ตุ๊บ โอ้ย อยู่ไกลแฮงพี่น้อง โอ้ย งามแฮงพี่น้อง หาเบิ่งอีกปีนี้บ่เนาะพี่น้องเนาะ คันเพิ่นอยู่ในป่า ดอกจูมเด้อจ้ะพี่น้อง งามงาม ดอกน้อยเพิ่นพี่น้อง แต่ว่าเฮาบ่เอาดอก เฮาก็สิหาแต่ดอกส่ำนี้เพิ่นเนาะ โอ้ งามแฮงพี่น้องเอ้ย มีอีกบ่ล่ะ ป่ายังคงอันนี้มืดๆ อยู่เนาะพี่น้อง มันครึ้มฝนคือสิตกนี่ล่ะพี่น้อง หาเบิ่งอีกจ้ะ คือดอกใหญ่เด้ เห็ดเผิ้งตองเด้อจ้ะพี่น้อง เห็ดถ่านพี่น้องบาด เบิ่งดอกเพิ่น นี่ นี่ โอ้ งามแฮงพี่น้อง งามงาม เห็ดถ่าน ดอกสวยๆ ค่ะ มีดอกเดียวซะด้วย งามจัง ดอกงามๆ จ้า เบิ่งงาม โอ้ย คนมักเลาะเก็บมือเดียวจ้ะพี่น้อง บ่มีคนถ่ายให้ ถ่ายเองผู้เดียว ว่าดอกนี้ว่าดอกใหญ่ เพิ่นตู้เต็มไว้แล้วเด้พี่น้อง แต่ว่าเพิ่นยังแข็งดีอยู่ เฮาก็เอาคือเก่า นี่ น้องเก็บ
เว้ย เห็ดไข่บ่นี่
แม่น
เห็ดไข่ เห็ดหอมนั่น
แม่นเลย
เห็ดไข่เลย
เก็บเห็ด เก็บเห็ด
เออ ได้ดอก
มันมาสตาร์ทตอบเลยอีหล่ะ
โอ้ย ตัวสมาเก่งแท้นาง
เออ นะ งามงาม โอ้ ดอกงามๆ เลยจ้า เห็ดไข่จ้ะพี่น้อง พอ โอ้ เห็ดไข่พะนะ เห็ดถ่าน พอ เห็ดไข่พี่น้อง เห็ดไข่อยู่ทางหน้าพุ้น เดี๋ยวจะพาทุกคนไปเก็บเนาะ นี่ ไปจ้า โอ้ย สวยงามค่ะ โอ้ย เห็ดขาดิดอก ดอกงามจ้ะพี่น้อง โอ้ย ดอกนี้บ่เอา เอาดอกนี้ ได้ดอกเดียว เห็ดหน้าเลยพี่น้อง เนี่ยนะ หน้าแหล่เด้อพี่น้อง โอ้ ยุงหลายแฮงพี่น้อง พุ้นพี่น้อง พุ้น ดอกงามมากค่ะ บ่เอาดอกพี่น้อง ไข่ดอกงามค่ะ ขาเพิ่นหักละ ยุงหลายแท้เนาะ ถ่าน นี่ นี่ถ่านจ้า อันดอกนึง นี่ ดอกจู ดอกนึง สวยงามค่ะ งามงาม นี่ดอกนึง นั่น พุ้นทางพุ้นก็มี มา นั่นเด้
ไม่เห็น
หาแถวนี้นะ ค่อยหาไป คันไปไวหลายก็บ่ได้เห็ด นี่ นี่ เนี่ย นี่
แม่น
เห็นบ่
บ่แม่นบักเหลื่อมบ่
เห็ด <laughs> บักเหลื่อมจังได๋คนเบิ่งออกอยู่ <laughs> บักเหลื่อมกับเห็ดต่างกันอยู่ตั๊ว หาเข้าไปทางไหนแม่นเบิดเลย พอได้เก็บอยู่ดอก มาเลยค่ะ โอ้ยพี่ สี่ดอก ห้าดอกพุ้นตั๊ว
เดี๋ยว เดี๋ยว อยู่ใต้ขอนเข้ามาจึ้ง
เข้ามาเมื่อหก นั่นเด้นั่น ใกล้ขอนนั่นในตีนเจ้า
ขอนนั่นจึ้ง สองสามดอกข้างนั่น เอาแม่
ดอกไง เก็บเอาค่ะ
โอ้ย มาเด้อ
เก็บเอา ม่วนนี้เอาได้บ่นี่ สองดอกนี่
ได้ละ
นี่ นี่ ใต้ขอนคือกัน นั่นดิ คันเอาบ่ได้ก็บ่ต้อง
บ่ได้ก็เอา
โอ้ย เอาบ่ได้ก็บ่เอา มาปิดไว้ ปิดไว้ เฮ้ยเนาะ
หมานพี่น้องนี่ หมาน หมาน
ว่าดอกนี้ติ นี่แหละจ้ะ ผลงานของเฮามื้อนี้ที่เฮาไปเก็บมามื้อนี้จ้า ได้หลายเติบอยู่ ได้กะต่าเดียวนี่ล่ะพี่น้อง มื้อนี้ได้บ่หลายปานใดเนาะ ได้กะต่าหนึ่งจ้ะพี่น้อง จ้า คลิปนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้เนาะ มื้ออื่นจั่งสิพาไปเก็บใหม่เนาะทุกคน เพราะว่ามื้อนี้ฝนตกแฮง ถ่ายแหน่บ่ได้ถ่ายแหน่เนาะ ฝนตกใส่เห็ด เห็ดข่อยเปื้อนขี้ดินเบิดพี่น้อง จ้า คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้า บ๊ายบาย